สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม EP ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ .com ได้นะครับ 0656471377 ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ .com เพจร้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลยครับ เหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อร้านพระ .com หรือติดต่อใต้คอมเมนต์ได้ครับ 0656471377 สำหรับนะครับท่านไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วครับ ก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ ของช่องร้านพระ .com นะครับที่ได้ลงไปนะครับต่อเรื่อยๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับ วันนี้มีเหรียญเม็ดแตงนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะครับ ราคาโทรมาสอบถามได้นะครับรับประกันพระแท้นะครับสำหรับนะครับท่านไหนที่ต้องการเช่าพระเครื่องนะครับ พระบูชาเครื่องรางของขลังนะครับ สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระ .com นะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ